วันนี้
ยืดหลังออกยืดหลังออกเงยหน้าขึ้นไป
เพิ่งมาถึงนะครับ เป็นท่ากันเชียง
เออ
ต้องดูว่าใครนำนะฮะวันนี้
มองอะไรเลย
อืมอ้าวคุ้นคุ้นหน้า
เห็นเชือกสีแดงเวียงอีกสามครั้ง แล้วก็มือชิดไว้เดี๋ยวมันก็ชนกูมันเอียงจนหัวสามผุน
เดี๋ยวดูว่าใคร ว่ายดี
ตอนนี้นะครับเห็นเชือกสีแดงนี่
สุดนะครับในท่ากันเชียงนะฮะ
เวียงแขน สามครั้งเสร็จแล้วก็แขนแช่ไว้ปล่อยไหลเข้าไปชนนะครับผมมันเวียงกันจนไปเร็ว
ก็ จะเป็นปกติครับเพราะว่าเป็นทางผ่านนะครับ
ไปสองคนเหมือนเหมือนเหมือน
ผมมาจากสำนักงานนะฮะตระการพืชผลก็จะ ผ่านบายพาสนะครับ
เงยหน้าขึ้นอีกกันเกาเงยหน้าขึ้นไปอีกหลังจะได้ยืด
ก็ จะเข้า เส้นไหนก็ได้ฮะ
เงยหน้าขึ้นไปอีกหลังจะได้ยืด
แต่ก็ตั้งใจผ่านเส้น สระครูโต้นะครับเพื่อมาดู
เพื่อนกันก็ยกแขนหมดสองคนเหรอ
กันเกลา กับ ลูกๆว่าย
ไปแข่งทางอย่างนี้เหรอ
นะ นี่เป็นชุดใหญ่นะครับ
โฟโต้
ชุดนักกีฬา
โฟโต้แยกขาที่จะได้เตะง่ายๆมันเอาขาขี่มาอยู่นี่ไปเร็ว
นะครับ
เออขาขาออกเออ
ส่วนนี้จะเป็นชุดเล็กครับ ชุดซ้อมของน้องมีนานะฮะ
เตะเร็วกว่านี้อีกแรงกว่านี้อีก
เดี๋ยวดูว่าใคร จะเข้าเส้นไวสุดในท่ากันเชียงนะฮะ ก็จะเป็นพี่พอดนะฮะจะเป็นพี่พอด
เออนั่นนะ ชิดหู
ก็ตามมาด้วยกันเกลานะครับ
สองมือก็ได้ชิดหู
โอ้แสดงว่า
นะครับ
พอได้อยู่นะครับพอได้อยู่ลูกชายผมพอได้อยู่นะครับ
ไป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 
อ่าตอนนี้ออกก่อนเลยครับไม่ต้องมีใครผลักเลย
เร็ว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 
เอาวันนี้ทำไมไม่ต้องไม่ต้องมีคนผลักอะกันเกลาอ่ะ ไม่ต้องมีคนผลักเลยเหรอ กุโตครับวันนี้กันเกลาไม่มีคนผลักป่ะครับ
ผมใช้วิธีที่ผิด
โอ้ พลังเขาจี
อาจิตใส่ใส่หลายขวดที่ไหน เจ้าแรกครับ อยู่ในตึกจะทาโอ้โห
เขาไกลหน่อยนะครับ เขาไกลหน่อยเอามาจาก เสี่ยงขวางเนี่ย
อุ้ย
มามาเฮ็ดเขาจีเมื่อคืนเนี่ย
อุ้ยถามแค่นี้
นะครับ เมื่อคืนได้ข้าวไก่น้อยจากเชียงขวางนะครับ
เจ้ากับกลุ่มนี้คนละสายเล่น
อ่าเป็นข้าวพื้นบ้านของของอ่า
สี่สิบสี่ไม่ใช่นะกลุ่มงานเจ้าอยู่อยู่กับแม่เจ้าย้าย
ซ้ำเหนือนะครับเป็นข้าวพื้นบ้านของซ้ำเหนือพอดี
เออไปเลย
น้องเขามาปลูกเพิ่นแบ่งให้นะครับผมก็จะ ปลูกปีหน้านะครับ
ไปสองคนเอาไป
ลองดูวันวันนี้พลังของกันเกาจะเหลือเฟือไหมนะครับ
แล้วก็แล้วเขากับแล้วผู้การขนาดของมาเร็ว
ก็เห็นว่าตั้งแต่ภาคหกนะครับพอดีผมมาไม่ทันเลย
เจ้ากับไปแล้ว ไปเลย เอาได้ลอยเขาเอาแค่หาชิปเลยสองคนเขา
เดี๋ยว สุดท้ายจะทำคลิปครูโต้ให้ดูว่า ครูโต้จะเชิญชวน ลูกๆหลานๆมาว่ายน้ำได้ยังไงนะครับ ก็พี่พอดกันเกลา
เร็วนะครับเสร็จเร็วกลับเร็วนะครับเสร็จช้ากลับช้านะครับแต่ยังต้องขึ้นลูกอีกนะ วันนี้ลดลูกให้เหลืออยู่สองยก
วิรุณ ธีระ
รีบทำดูเวลา ปั๊บปั๊บ
โฟโต้นะครับห้าคน
ไปแล้วคู่ที่ไปแล้วดูเวลานะครับเสร็จก่อนหกโมงครึ่งเร็วๆเฮ้ย
อ่า ไปเลย วันนี้กำหนดไม่เกินหกโมงครึ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ลูกๆทุกคนนะครับ
รีบมารีบมามาช้าไม่รถ